เก็บปลารดปลารดฝนตกมื้อนี้ ปลารด ลงต้อน โอ้มันเหมือนกับปลารดมันสิจับได้บ่ เบิ่ง กล้องก่อนเป็ดมาเฮ็ดตู้หมุนเบิดอะ ปลาตึกต้อนปลาตึกต้อนนี่ดิ ฝนตกวงเว้นนี่ ตัวใหญ่น้อยหนึ่งเนี่ย ใหญ่กว่าปลาตีนน้อยเดียวนี่ ปลาก็ตัวบ่ใหญ่ มีปลาบ่ปีนี้ ยังบ่ได้หลายอยู่ปีนี้ปลา ปลายังบ่ได้บืนเลยปลานี่ ปลาเข็ง